สวัสดีครับ อยู่กับช่องอู๊ด โหลดวันพระครับ ทางช่อง YouTube นะครับ นี่ก็สวัสดีครับ มีรักแฟนภาพยนตร์ครับ สุขุสุขคนครับ วันนี้พาทีมงานของเรามา เบิ่งตู้ชุดใหม่ครับพรชัยภาพยนตร์วันนี้ จัดฉายกันที่ วัดบ้านหนองเปือยนะครับ ครับตู้วันนี้ใส่เป็นตู้ นี่นะครับตู้ผีกระแทกนะครับ บรรยากาศจากมืดจักหน่อย เริ่มค่ำแล้วครับ ชุดนี้ยังบ่ทันได้เปลี่ยนเป็นเสียงกลางเป็นตู้แขนนะครับ อันนี้เป็นตู้เบสครับเบส เป็นเบสผีกระแทกนะครับ ตอนนี้กำลังเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเริ่มเปลี่ยนครับพอดีเริ่มขันแล้วก็เริ่มเอามาลองให้ พี่น้องหนังกลางแปลงได้ฟังกันครับ ครับพรชัยภาพยนตร์ครับทีมงานของเรากำลัง เอา ลองตู้ครับมื้อนี้มีงานที่เลยเอามาลองตู้พอดีสั่งจาก โชคชาลีมาครับสั่งตู้มาจากสังขะนะครับจากสุรินทร์นะครับ เอามาสามสิบสองใบครับขางละสิบหกใบพอดีขันดอกแล้วมีเจ้าภาพเขามาก็เลยเอามาลองก่อนครับสิบสองใบถือว่าโอเคครับเสียง เสียงโอเคเลยครับ ขางละสิบสองใบครับ ดังดีครับถือใจขาเต้นขาแม่ค้าแม่ขายแน่นอนครับเสียงดีครับปีนี้พรชัยภาพยนตร์ครับ ทีมงานอำเภอนาดูนครับหนังน้อยๆนะครับจากทีมงานอำเภอน้อยๆของเรา นี่ก็เอามาลองกันครับ ทีมงานหน่วยล็อกกี้ครับหน่วยหน่วยล็อกกี้ครับเนี่ย วันนี้พากัน ออกงานเทื่อแรกครับ พอดีขายผีเสื้อชุดเก่าครับออกไปนะครับ ขายไปบ่แพงครับขายใบละพันขายออกไปแล้ว ก็เลยมาลงชุดใหม่ครับตอนนี้ลงตู้ชุดใหม่เป็น เห็นเห็นหลายบริการใส่ครับก็เลยอยากใส่น้ำเพิ่นได้ไปเอามาลองเมืองสามสิบสองใบ ขันดอกเรียบร้อยยี่สิบสี่ใบครับตอนนี้ก็เลยเอามาลองก่อนขางละสิบสองนะครับ ยังเหลืออีกแปดใบครับยังขันดอกบ่ทันเสร็จครับ เพิ่งพ่นสีเรียบร้อยครับ พอดีซื้อตู้มาจาก ไอ้สั่งสั่งน้ำโชคชาลีครับ ทางสีขอนะครับสุรินทร์นะครับ เอามาใส่กับหน่วยหนังครับพรชัยภาพยนตร์ครับอำเภอนาดูนครับจังหวัดสารคามครับ ทดสอบเสียงกับโอเคครับถือว่าผ่านเลยครับ ดังก็ผีเสื้อครับ ดังก็ผีเสื้อตะกี้ร้ายนะครับอันนั้นยกหนักครับ ยกหนัก อันนี้ใบบ่ใหญ่ครับถือว่าเสียงก็โอเคครับ มื้อนี้ออกมาฉายแก้บนครับเป็นงานแก้บนงานหน่อยๆครับ งาน เอามาฉายทดแล้วก็เลยเอาทดสอบเลยเอาตู้ลำโพงมาลองเสียงความเลยนะครับขันดอกเรียบร้อยก็เอามาลองมือ บรรยากาศสดๆครับช่วงแรงๆภาพไม่อยากแจ้งมาได้ครับมันนั่นเริ่มจะค่ำแล้วนะตอนนี้ก็อยู่ประมาณจักโมงแล้วนะ ตอนนี้ก็สิบเจ็ด สี่สิบแปดนาทีครับบรรยากาศสดๆครับ ดึงจอเรียบร้อยครับ ดึงจอเรียบร้อยเหลือล่อพอดีล่อล่อพระเพิ่นกำลังทำวัดอยู่ครับก็เลยได้ปิดเสียงลงนะครับก็เลยถือโอกาสถอดโทรถอดโทรศัพท์แล้วก็มาไล่ให้พี่น้องเบิ่งกัน มื้อนี้ทางเจ้าภาพกับทางคุณสุวรรณีครับทาเพลงเป็นเจ้าภาพครับมื้อนี้ ครับเพิ่นจ้างสองจอครับอีกจอหนึ่งตั้งอยู่พระบรมธาตุนาดูนนะครับ จอหนึ่งตั้งอยู่ทางพระบรมธาตุนาดูนครับทีมงานหน่วยจิ๋วแต่แจ๋วครับหน่วยหน่อยของเขา ใส่ผีกระแทกขางละหกใบครับหน่วยนั้น หน่วยนี้ปีนี้สิลงขาง ละสิบหกใบครับลงเบรกขางละสิบหกใบครับตู้แขนนะครับ ตู้แขนน่าจะเป็น ตู้แขนหน้าขาวของค่ายไพศาลครับ ใส่ใส่ของค่ายไพศาล เป็นหนังจังหวัดมหาสารคามครับอำเภอนาดูนนะครับ สนจิตสนใจก็ติดต่อกันได้ครับ ศูนย์ แปด สาม สาม สอง เก้า หนึ่ง สาม หนึ่ง เก้า นะครับ เดี๋ยวที่ช่วงนี้บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปก็สิเป็นการไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่งแหละครับ พอดี มันจังมีเวลาครับคันไลฟ์สดเนี่ยโอเคเลยครับ ตอนนี้ลองเอามาต่อเป็น ข้างหลังตอนนี้เฮ็ดแก๊กกวนเสร็จ เลยทดสอบเอาแก๊กเป็นต่อแบบอนุกรมนะครับ นี่ครับเป็นมันเป็นสเปคคอนนะครับ พอดีอันนี้ต่อเป็นอนุกรม นะครับ ต่อเป็นอนุกรมครับลง แท่นหนึ่งใส่แปดดอกนะครับลงแปดดอกเลย ใส่ขยายของ ซูเปอร์โซนิกซาวนะครับใส่ใส่ของซูเปอร์โซนิกครับ ขยายแรงๆนะครับเดี๋ยวผ้าเพิ่งหลังจอครับ ครับบรรยากาศสดๆครับ อันนี้เป็นตู้ผีกระแทกนะครับวันนี้ลงขางละสิบสองใบนะครับ ขางละสิบสองใบ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง power ครับ ครับ เป็นตู้ชุดไม้ครับของหน่วยพรชัยภาพยนตร์ครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวพาไปเบิ่ง power ครับ power ใส่แผ่นหนึ่งแปดดอกเลยครับใส่แปดดอกเลยใส่ของซูเปอร์โซนิกครับ ซูเปอร์โซนิก นะครับ ตอนนี้ เริ่มมืดแล้ว เป็น power เป็นซูเปอร์โซนิกครับใส่ครับแผ่นละแปดดอกครับแผ่นใหญ่เลย
ธรรมดาได้ของแต่ง
เครื่องสันเครื่องเครื่องใช้กับสองตัวครับเป็น Epson นะครับ Epson ห้าพันห้าลูเมนครับสองตัวนะครับ บรรยากาศสดๆครับสวัสดีครับสุขุสุขคนครับตัวกำลังเข้ามาครับ ขอบคุณหลายๆครับสำหรับการกดไลค์นะครับ ขอบคุณครับ วันนี้พอดีเอาตู้ชุดใหม่มาลงครับเลยอยากให้พี่น้องเห็นนำกัน ต่อไปก็จะได้ เอา หน่วยหน่วยนี้ครับอยู่ในจังหวัดสารคามนะครับ ในอำเภอนาดูนนะครับมาเที่ยวพระธาตุนาดูนก็จะเห็นอยู่ ฉายแก้บนครับงานหลักๆของทีมงานของเราก็จะเป็นแก้บน มื้อนี้ลงขางละสิบสองครับพอดีขันตู้เพิ่งเสร็จนะครับยังเหลืออีกแปดใบครับ หน่วยนี้จะเป็นขางละสิบหกใบนะครับ อยู่ใกล้ๆบ้านเราอยากได้ฟังเสียงเบิ่งค่ะ ลองทดสอบครับ มื้อนี้บ่ทันได้ลงไฟครับมันเป็นงานด่วนครับ มีโอกาสก็ยินดีรับใช้ครับพี่น้องครับ บอกต่อๆกันไปครับอันนี้หน่วยหนังบ้านเราก็เริ่มพัฒนาครับบางหนึ่งใส่ผีเสื้อรู้สึกว่าปวดแอวครับเจ็บหลังปวดแอวหมดเลยทีมงาน โอ้คือห่ำแต่ <laughs> ไฟไปไหนเนาะไฟพอป่ะ ครับอันนี้อันนี้ข้างข้างซ้ายเบิ่งเบิ่งเบิ่งทางข้างขวา นี่ครับอีกข้างหนึ่ง โอ้ กล้องโทรศัพท์นะครับนี่กล้องโทรศัพท์บ่ค่อยแจ้งปานใด ครับอันนี้อีกข้างหนึ่งครับ พอดีลงตู้ชุดใหม่ครับซื้อมาจากโชคชาลีนะครับ ทาง อำเภอสังขะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับ เอามาสามสิบสองใบครับตอนนี้ ขันดอกเพิ่งเสร็จยี่สิบสี่ใบครับพอดีมีเจ้าภาพเข้ามาก็เลยเอามาลองเสียงความเลยครับ ช่วงนี้บ่ได้เปิดให้เบิ่งนะครับเพราะว่า พระกำลังทำวัดอยู่ครับ มื้อนี้ลองต่อเป็นแบบอนุกรมครับนี่ต่อเป็นแบบอนุกรม หลังตัวเป็นแบบอนุกรม ครับ ใบข้างบนนี่ สองใบอนุกรมกันครับ มันจะตก แปดโอห์มครับ ใส่แปดดอกได้แผ่นหนึ่งครับแปดแปดโอห์ม ตอนนี้อยู่ในสนามวัดครับมีงานด่วนแม่ค้าแม่ขายกับบ่ฮู้จักเลยครับว่ามีงาน ครับขอบคุณหลายๆครับสำหรับการรับชมครับเดี๋ยวสิถ่ายทอดให้เบิ่งใหม่นะครับเด้อ